ยิปซีชี้โชคครับประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับดูดวงโชคลาภด้วยไพ่ยิปซีกันบ้างครับ เอาละครับวันนี้เรามาตรวจดวงโชคลาภนะครับด้วยไพ่ยิปซีกันบ้างแต่ก็เช่นเคยนะครับในงวดนี้เป็นงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับโดยเดี๋ยวให้ พี่ๆน้องๆนะเพื่อนๆนะครับ เลือกไพ่มานะ1 ถึง 5เนี่ยนะเลือกตัวเลขไว้ในใจตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับนะต้องมีสมาธินิดนึงในศาสตร์ของไพ่ทาโร่เนี่ยว่าไพ่ยิปซีเนี่ยนะครับ ก็ยิ่งเรามีสมาธินะครับที่ แน่วแน่นะมั่นคงเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งออกมาแม่นเท่านั้นนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะครับว่าเราจะเลือกตัวเลขไหนนะครับแล้วก็หมอแมนก็ขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนของ เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับในการเลือกไพ่ทาโร่ในวันนี้นะครับกับ ยิปซีชี้โชคครับ 1 พฤศจิกายน 2566 ครับ ตอนนี้เรามาเลือกไพ่กันนะครับจาก 1 ถึง 5 ครับลองเลือกดูครับ หลังจากเลือกไพ่กันเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูนะครับว่า หมายเลข ที่คุณเลือกนะครับเอาเป็นเลข 1 ก่อนนะครับเลข 1 ก่อนผู้ที่เลือกหมายเลข 1 นะครับ กรีดไพ่ก่อน <laughs> ผู้ที่เลือกหมายเลข 1 ครับนี่คือไพ่ของคุณนะครับ โอ้โหนะครับ ได้ไพ่ที่ดีมากนะครับ ไพ่ใบนี้ครับเห็นไหมครับนี่คือไพ่ The Magician นะครับ ไพ่ Magician นะครับก็คือเป็นไพ่ที่ บ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพแล้วก็คนที่เก่งคนที่มีความสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างเลยแบบมืออาชีพนะสามารถที่จะทำอะไรในครั้งเดียวกันในเวลาเดียวกันเนี่ยทำได้หลายๆอย่างเลยหรือแม้กระทั่งทำได้หลายอาชีพนะครับส่วนใหญ่เนี่ยตัวคุณเนี่ยที่เลือกได้ใบนี้ เรียนมาอีกสาขาหนึ่งแต่โตขึ้นมาแล้วเนี่ยมาประกอบอาชีพอีกสาขาหนึ่งนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับคนที่เลือกได้ไพ่ใบนี้คราวนี้เนี่ยในบริบทนี้ถ้าเราจะถามคำถามว่าเราจะมีโชคลาภหรือเปล่าครับวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับไพ่ใบนี้มีครบบริบูรณ์เลยนะครับเราดูดีสิมีทั้งถ้วยนะครับมีทั้งดาบนะครับมีทั้งไม้เท้านะครับแล้วก็มีทั้งเงินด้วยนะครับมีทั้งเงินด้วยนะครับเพราะนั้นเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าโดย character ของไพ่เนี่ยแปลว่า ความสามารถของคุณนั่นแหละจะนำพาซึ่งเรื่องของการเงินเรื่องของความสุขเนี่ยมาให้เพียบพร้อมบริบูรณ์นะครับแต่ในกรณีนี้เราถามว่าเฮ้ยมันจะมีโชคลาภหรือเปล่า <laughs> วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ปรากฏว่ามันมีไพ่มันมีเงินมาด้วยนะมีเหรียญเนี่ยเหรียญเงินเนี่ยตรงนี้นะครับมีเหรียญเงินเนี่ยมาด้วยเพราะนั้นมีสิทธิ์ที่คุณจะมีโชคลาภนะครับสำหรับผู้ที่เลือกหมายเลข 1นะครับ นะนี่ก็ใช้ได้นะไม่แย่เลยนะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับ ต่อมาครับผู้ที่เลือกหมายเลข2นะครับนี่คือไพ่ของคุณนะครับ โอ้โห วันนี้นะครับไพ่ใหญ่ออกเป็นใบที่2ครับนี่คือไพ่ The Sun The Sun เนี่ยคือความสำเร็จ The Sun คือจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับไพ่ใบนี้เนี่ยนะบางคนที่เลือกใบนี้เผลอๆคุณอาจจะกำลังตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่านะครับไพ่ใบนี้นะบ่งบอกถึงเรื่องของบุตรบริวารนะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะลองพิจารณา นะตัวเลขนะครับหรือว่าสื่อนำโชคต่างๆเนี่ยจากบุตรบริวารของคุณลองดูนะครับบางทีเนี่ยอาจจะ นำโชคมาให้คุณแบบที่คุณไม่คาดคิดเลยนะครับแล้วก็ไพ่ใบนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับในเรื่องราวที่อาจจะเคยสิ้นสุดมาแล้ว นะแล้วก็กำลังเริ่มต้นใหม่นะครับเปรียบเสมือนพระอาทิตย์นะพระอาทิตย์เนี่ยตอนดึกเขาก็จะดับไปนะเพราะว่าการโคจร <laughs> ของโลกรอบตัวเองนะเนาะ เพราะ <laughs> ฉะนั้นตอนคืนเขาดับไปเช้าเนี่ยเขาขึ้นมาใหม่นะก็เปรียบเสมือนว่ายังมีความหวังอยู่เสมอ <laughs> นะจริงๆเนี่ยนะคุณรอคอยงวดนี้ด้วยความหวังเลยใช่ไหมนะแล้วก็คุณมีความหวังเล็กๆนะที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องโชคลาภด้วยนะคนที่เลือกหมายเลข2เนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า มีโอกาสไหมที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสนะครับแต่ว่ามันมีโอกาสนิดหน่อยบางส่วนอาจจะไม่ได้มากนะครับไพ่เดอะซันเป็นไพ่ใหญ่ดาวอาทิตย์เนี่ยร้อนแรงแต่ว่ามาแล้วเนี่ยขึ้นตอนเช้าพอตอนกลางคืนเขาก็ดับลงไปนะเพราะนั้นเนี่ยมันมาเหมือนมาเป็นชั่วคราวนะจะได้นิดหน่อยก็ได้นะครับแล้วก็ลองดูเรื่องของบุตรบริวารนะใกล้ตัวของท่านอาจจะเป็นสื่อนำโชคให้ท่านได้เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะครับเดอะซันขอให้สุขสมหวังนะครับ เอาล่ะโอ้โหนี่ผ่านไป2ใบ2หมายเลขนะครับค่อนข้างที่จะดีทั้ง2หมายเลขเลยอ่ะเรามาดูนะครับต่อไปนี้คือไพ่หมายเลข3นะครับผู้ที่เลือกหมายเลข3หมายเลข3เนี่ยโหได้ กษัตริย์ถือไม้เท้า <laughs> เป็น King of Wands นะครับก็ไพ่ใบนี้จริงๆ พูดง่ายๆเลยว่าคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการงานอาชีพนะเก่งในเรื่องของการวางแผนนะครับเรื่องการค้าการขายการงานต่างๆเนี่ยโดดเด่นนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องลาภลอยนะใบนี้ขึ้นมาก็อาจจะไม่ได้เด่นเรื่องลาภลอยสักเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าถ้าภาพรวมชีวิตตอนนี้การงานต่างๆดีไหมก็ต้องบอกว่าดีนะครับบอกว่าดีเยี่ยมเลยนะแล้วก็การวางแผนในชีวิตของคุณเนี่ยถ้าเกี่ยวกับเรื่องการงานธุรกิจการค้าต่างๆในตอนนี้ค่อนข้างที่จะถูกทางแล้วก็เป็นการวางแผนที่รอบคอบนะคิดมาดีแล้วเนึกออกไหมแต่ว่าถ้าพูดถึง วางแผนในเรื่องของการลงทุนก็วางแผนได้ดีเหมือนกันแต่ว่า ผลลัพธ์นะ ในการลงทุนในการเสี่ยงโชคอาจจะไม่ได้เด่นนะครับเพราะว่าคือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ไม้เท้ามีความสำเร็จนะครับแต่ว่าไพ่เรื่องเงินยังไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นความสำเร็จที่อยู่ในขั้นตอนในการดำเนินการในการริเริ่มนะครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะมีโชคลาภลอยแต่อย่างใดนะครับเพราะนั้นก็อาจจะแบบเสี่ยงแบบเบาๆนิดนึงนะไม่ต้อง ใส่เยอะมากนะครับเอาพอหอมปากหอมคอก็พอเนาะ เอาละครับ ต่อมาครับหมายเลข4ครับนี่คือไพ่ของคุณ โอ้โหนะครับนี่ครับ Knight of Wands นะครับอัศวินถือไม้เท้านะครับไพ่ใบนี้ดีไหมไพ่ใบนี้ก็ดีนะครับก็บ่งบอกถึงเรื่องของยานพาหนะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณลองซื้อนะครับตัวเลขที่เกี่ยวกับยานพาหนะของคุณเนาะยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะหรือว่ารถยนต์อะไรเงี้ยนะครับลองดูนะครับก็อาจจะเป็นโชคเป็นลาภให้คุณได้นะครับเลขรถเนาะหรือไม่ถ้าคุณเดินทางในช่วงนี้ได้เดินทางไปไหนแล้วมันมีเลขเช่นขึ้นรถไฟมีเลขเที่ยว รถไฟอะไรเงี้ยหรือว่า มีการขึ้นเครื่องบินก็มีเลขเที่ยวบินต่างๆเงี้ยคุณลองเอามาลุ้นมาเสี่ยงดูนะครับบางทีอาจจะได้จากเลขจากยานพาหนะนะที่เรา เดินทางหรือว่าโดยสารนะครับ ต้องจุดนี้นะครับพิจารณาดูโดยส่วนทั่วไปแล้วเนี่ย บ่งบอกว่าจะ มีโชคลาภหรือเปล่าก็ปรากฏว่าคือไม่ได้ขึ้นเป็นไพ่เงินขึ้นมา <laughs> แต่ว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีเกี่ยวกับการริเริ่มนะการริเริ่มอะไรใหม่ๆหรือว่าการ เดินทางนะครับหรือไปทำงานที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลมีการเดินทางเข้ามาแล้วก็จะมีโชคหรือมีสิทธิ์ได้โชคทางไกลได้โชคจากการเดินทางนะครับคือสื่อนำโชคเนี่ยในใบนี้บอกมาเยอะมากนะครับแต่ว่าไพ่เงินเนี่ยตัวเงินเรายังไม่เห็นเนาะเพราะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะถูกนิดหน่อย <laughs> หรือว่าอาจจะโชคดีในเรื่องของกิจการการงานการค้าต่างๆเสียมากกว่านะครับยังไงก็ถ้าจะลุ้นก็เอาแค่พอหอมปากหอมคอเนาะ พอประมาณก็พอแล้วกันนะครับ ต่อมาครับเรามาที่หมายเลข5ครับหมายเลขสุดท้ายไพ่ใบสุดท้ายนะครับ เอา เลือกมา โอ้โหนะครับไพ่พระ <laughs> The Hierophant นะครับก็คือไพ่พระนะครับก็บ่งบอกว่า เอาจริงๆก็คือต้อง เป็นสัจธรรมเนาะ <laughs> เรื่องของพระเรื่องของศาสนานะครับจริงๆคุณอาจจะลองนะ พิจารณาจากการทำบุญนะครับเลขเกี่ยวกับการทำบุญต่างๆนะการมูเตลูต่างๆนะครับ ไพ่ใบนี้หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะแล้วหมายถึงพระคุณอาจจะลอง มีโอกาสอะที่จะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะลองพิจารณาดูแล้วก็เวลาไปทำบุญถ้าคุณได้ไปทำบุญเนี่ยในวันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ย ได้ไปทำบุญเนี่ยคุณก็ลองเอาเลขจากการทำบุญเนี่ยมาลุ้นมาเสี่ยงดูนะครับบางคนก็ซื้อเลข CMC นะบางคนซื้อเลข ยอดเงินทำบุญมั่งอะไรมั่งนะครับที่ได้มาจากการทำบุญเนี่ยนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับบางทีนะครับก็อาจจะไม่ใช่เป็นการเดินทางไปที่ไหนไกลก็ได้นะครับถ้าสื่อนำโชคของคุณจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุณลองดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านก็ได้ นะครับในใต้ฐานพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอาจจะมี code number นะหรือว่าที่เป็นวัตถุมงคลที่เราเช่าบูชามาอาจจะมี code number อะไรต่างๆที่แบบเป็นตัวเลขเฉพาะอย่างเงี้ยครับเราก็ลองมาลุ้นมาเสี่ยงได้นะครับว่าเปิดได้ไพ่ใบนี้คือเด่นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับแต่ถามว่าสุดท้ายนะครับมันมีเงินอยู่ในนี้หรือเปล่านะครับก็ปรากฏว่าเอ๊ะดูในนี้แล้วเนี่ย อาจจะไม่ได้มีเรื่องเงินเด่นชัด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องลาภลอยอาจจะยัง 50-50 แต่ถามว่าได้ไพ่ใบนี้ดีไหมถือว่าดีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะจะทำอะไรก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยมีโอกาสได้ไปทำบุญได้ไปในที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆในเร็วๆนี้ด้วยนะครับอย่างไรก็ขอให้บุญกุศลหนุนนำนะให้คุณมีโชคมีลาภก็แล้วกันนะครับอนุโมทนาสาธุกับบุญที่กำลังจะไปทำด้วยนะครับ เอาละครับนะก็ครบถ้วนนะครับวันนี้นะเสี่ยงทายไพ่ทาโร่นะครับกับยิปซีชี้โชคนะวันที่1พฤศจิกายน2566นะครับใครได้หมายเลขไหนนะฮะไพ่ใบไหนนะครับลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับถ้าเกิดคุณได้ไพ่ที่ดีนะครับคำพยากรณ์ที่ดีเนี่ยนะก็ขอให้คุณ คอมเมนต์นะครับว่า น้อมรับนะครับคำพยากรณ์ดีๆนะครับ น้อมรับพลังงานดีๆนะครับนะเหล่านี้จะเป็นเรื่องพลังงานที่ดีส่งต่อไป แล้วก็ถ้าใครนะอาจจะได้คำพยากรณ์ที่อาจจะไม่ได้เด่นเรื่องโชคลาภสักเท่าไหร่นะครับก็ขอให้คุณพิมพ์นะครับว่า ขอให้คำพยากรณ์ หรือว่าอิทธิพลของดวงดาวร้ายกลับกลายเป็นดีและขอให้มีโชคลาภตามมานะครับยังไงขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีมีความสุขและสุขสมหวังกันทุกเรื่องนะครับพบใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ